สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง ความเจ็บไข้ได้ป่วยกันเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆที่มีสุขภาพแข็งแรง ก็ให้แข็งแรงและมีความสุขร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะ การที่ไม่เจ็บป่วย นั้นถือว่าเกิดมา มีบุญ มีความสุขแล้วค่ะ เรื่องเงินทอง ก็หาพอมีพอใช้ทุกวันนี้ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็อยากจะหายป่วย วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องสุขภาพเหมือนเดิม ขณะที่คุยอยู่ตอนนี้ ก็ยังเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าอยู่นะคะ แต่ว่าอาการก็เริ่มจะดีขึ้นเป็นลำดับ เพราะว่าเราเป็นคนที่พอรู้ตัวแล้ว เราพยายามจะหาทุกวิถีทางออกกำลัง พยายามไม่คิดมาก พยายามคิดบวก หาทุกวิถีทางที่จะทำให้หายป่วยได้โดยเร็ว พยายามหาหมอ ค่ะ หาหมอที่นี่ก็จะลำบากกับการสื่อสารภาษา เพราะว่าเราไม่เข้าใจภาษาหมอที่นี่ ก็จะลำบากอยู่นะคะ ก็เรื่องนี้ในวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องผู้ป่วยซึมเศร้าเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ไม่ได้เป็น หรืออาจจะมีญาติ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะ ถ้าเผื่อจะมีประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่าน ท่านใดที่ไม่ได้เป็นแล้วเข้ามารับฟัง ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ก็จะเริ่มเล่าเรื่อง การเจ็บป่วย ผู้ป่วยซึมเศร้า มีบางคนที่ไม่รู้ตัวว่าเป็น มีบางคนที่รู้แล้วก็ไม่อยากรักษา มีบางคนที่ไม่ยอมรับ ก็มี อย่างตัวดิฉัน เพิ่งมารู้เมื่อเดือนพฤษภา ปี 23 นี้นะคะ ว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าเราร้องไห้แบบไม่มีเหตุผล ร้องไห้มากเกิน เราก็เลยสงสัยและไปหาหมอ ก็ได้จ่ายยามาก็เริ่มอาการดีขึ้นนะคะ ก็ออกกำลังกาย แต่ก็ยังสมองมึนงงช้า ก็ยังมีซึมเศร้าอยู่ ยังไม่หายขาดเสียทีเดียว คงต้องใช้เวลาอย่างที่เพื่อนๆมาเคยคอมเมนต์ให้มาคลิปที่แล้วค่ะ จากส่วนตัวที่เคยรู้จักเพื่อนๆนะคะ ที่เขาเป็นโรคซึมเศร้ากัน ก็มีหลายคนที่ไม่ยอมไปหาหมอ มีหลายคนที่รับไม่ได้กับโรคนี้ มีหลายคนไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นค่ะ ก็อยากออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเรารู้ตัวหรือเราเป็น ก็ไม่น่าที่จะอาย ที่จะต้องบอกใครว่าเราเป็น หรือว่าต้องรีบไปรักษา เพราะไม่ฉะนั้น ก็คือถ้าปล่อยให้เป็นหนักๆ ความคิดอาจจะคิด
ถ้าปล่อยให้เป็นหนักก็ยิ่งจะคิดลบ คิดลบลงไป และถ้าคนที่มีปัญหามากอยู่แล้ว
อย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วยหนักๆ ก็จะทำให้คิดลบมาก คิดลบมากขึ้น ก็อาจจะเข้าข่ายอันตราย เหมือนที่เป็นข่าวได้นะคะ ปกติเราไม่เคยไปรับฟังเรื่องราวจากใครเลย เรื่องโรคซึมเศร้ารู้ว่า รู้ว่าเคยแต่ฟังข่าวว่ามีคนทำร้ายตัวเองเพราะโรคนี้มา มากต่อมากมาย ไม่เคยไปสัมผัสกับชีวิตของเขา ไม่เคยคิดที่จะไปค้นหาความรู้จากเขาเลย เพราะว่าตัวเราไม่ได้เป็น เมื่อก่อนนี้ก็ได้แต่ฟัง ไม่คิดว่าโรคนี้มันจะเลวร้าย มันก็รุนแรงขนาดนี้ วันนี้นะคะ ก็ขอมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เกิดกับตัวเอง เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ การที่เราอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ใกล้กับลูก ลูกเราซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยบอกความรู้สึกให้ใครฟัง เขาเป็นคนที่ยอมเสียสละ เพื่อที่ตัวเองเจ็บป่วย เจ็บปวด และไม่ค่อยบอกความรู้สึกที่เจ็บปวด ไม่ระบายให้ใครฟัง เพราะว่าเขาก็เป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน คือเราก็รู้เรื่องลูกได้ไม่มาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไว้กับตัวเองมากเกินไป เราเป็นแม่ เราเคยบอกลูกอยู่เสมอว่า เราอยู่ห่างไกลกัน ถ้าลูกมีความทุกข์อะไร ก็คือต้องคุยให้แม่ฟัง แม่ไม่ได้อยากเห็นลูกมีแต่ความสุข แต่ทุกคนก็มีความทุกข์ ทุกคนจะมีความทุกข์และสุขปะปนกันไป แม่อยากฟังทั้งเรื่องที่ทุกข์และสุขของลูก ถ้าแม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ พยายามบอกลูกอย่างนี้มาตลอด ให้แม่เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง แต่ว่านิสัยส่วนตัวของลูก ก็เป็นคนที่ไม่ช่างพูดอยู่ดี เราก็ไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงของลูก ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า แล้วเกี่ยวกับปัญหาชีวิต ทุกคนก็มีปัญหาชีวิต ที่จะต้องเอาชนะและผ่านไปให้ได้ ทุกคนก็ต้องมีทุกข์มีสุข อันนี้เราเข้าใจ ถึงเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ของเราคนเรา นี่แหละค่ะ ที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าคนข้างๆเรา เขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า และที่สำคัญ คนที่เป็นแล้วไม่ยอมรับเหมือนลูกชายของเรา และไม่คิดที่จะไปหาหมอ อันนี้ก็อันตรายนะคะ อันตรายมาก ผลสุดท้ายปัญหาชีวิตรุมเร้า ไม่ยอมพูดยอมจาระบายออกกับใคร และเราผู้เป็นแม่ เราก็พยายามช่วย พยายามให้คำปรึกษาเรื่องต่างๆ คำปรึกษาของเรา